Rapaura upara Prithvi Akasha.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Art Talkative กันอีกครั้งวันนี้กดสกู๊ปโกจิระกับเราไททันในจักรวาล MonsterVerse กันนะครับ ตอนนี้ก็เป็นตัวล่าสุดที่ปรากฏตัวใน MonsterVerse นะครับ นั่นเป็นไททันที่ปรากฏตัวมาเพียงแค่ฉากเดียวเท่านั้น แต่ก็ถือว่าน่าจดจำอยู่นะครับ เพราะมันก็มี moment เด่นๆอยู่ นั่นคือ Warbat หรือชื่อตอนแรกๆที่มีของเล่นมาเนี่ยคือโนซุกินะครับ โดย Warbat เนี่ยเป็นไททันรูปแบบงูที่มีพังผืดเหมือนปีกนะครับ ปรากฏตัวใน Godzilla vs Kong ปี 2021 นั่นเอง โดยเป็นนักล่าใน Hollow Earth นะครับ เรียกว่าก็ทำให้คองนั้นเกือบตายได้เลยนะครับ ดีนะที่พวกพระเอกเนี่ยช่วยเอาไว้นะครับ โดยชื่อของมันนะครับ อย่างที่บอกไปตอนแรกอ่ะ ก่อนที่ชื่อเป็น Warbat ชื่อเขาเรียบง่ายเนี่ย มันเคยมีชื่อโนซุกิมาก่อนตอนเป็นของเล่นนะครับ ซึ่งผมเสียดายมากที่ผมชอบชื่อโนซุกิมากกว่า มันดูเป็นชื่อเฉพาะมากกว่า ถึงแม้มันก็คือชื่อญี่ปุ่นนะโดยของเล่นที่ว่าคือของเล่นของ Walmart นะครับ ซึ่งแมตต์มิลาดคนที่ออกแบบโนซุกิเนี่ย เขาเรียกตัว Warbat ว่าบาลากะนะครับ ซึ่งเป็นตัวละครในเกม Mortal Kombat ซึ่งถ้าเรียกชื่อผิดขออภัยนะครับ ผมไม่เคยเล่นเกม Mortal Kombat นะครับ ส่วนในญี่ปุ่น ปัจจุบันคนญี่ปุ่นก็ไม่ได้ตัวนี้โนซุกินะครับ มันในเวอร์ชันฉายญี่ปุ่นเนี่ยมันจะมีเหมือนอะไรข้อมูลของหนังเหมือนกันนะครับ เหมือนเป็นใบปลิวข้อมูลเนาะดูเหมือนเวอร์ชันฉายญี่ปุ่นเนี่ยตัว Warbat จะมีชื่อวิทยาศาสตร์ของมันสปีชีส์แบบที่โมนาตั้งนะครับ นั่นคือตัวมันอ่านว่าเวลลัมเวสพาริติโอนะครับ ถ้าอ่านผิดก็ขออภัยนะครับ โดย velum เนี่ยมาจากผิวหนังของสัตว์นะครับ ก็เจอว่ามันมาจากตรงปีกที่เป็นพังผืดของมัน ส่วนคำว่าเวสพาริติโอเนี่ยเป็นภาษาละตินที่แปลว่าค้างคาวนะครับ ก็พังผืดที่มีปีกค้างคาวถึงรูปร่างมันจะเป็นงูก็ตามนะครับ ซึ่งเอาจริงนี่ไม่ใช่ชื่อเป็นทางการนะครับ ที่ทางข้อมูลของ MonsterVerse เขาระบุมานะครับ อันนี้เป็นชื่อที่ญี่ปุ่นเนี่ยเหมือนเป็นข้อมูลที่เปิดเผยครั้งแรกในของญี่ปุ่นนะครับ ก็เรียก Warbat หรือโนซุกิไปแล้วกัน โดยดีไซน์ของมันนะครับ เราจะว่า Warbat นั้นมีลักษณะเป็นสัตว์เลื้อยคลานขนาดใหญ่ มีตัวสีเทา โดยมีปีกที่เป็นลักษณะพังผืดสีแดงนะครับ หรือว่าขนาดของปีกเนี่ยก็แทบจะครึ่งหนึ่งของร่างกายนะครับ ซึ่งพังผืดที่อยู่บนปีกที่ว่าเนี่ยก็จะค้ำจุนด้วยส่วนที่เป็นเหมือนเงี้ยงยาวๆนะครับ ซึ่งมันงอกมาจากส่วนที่เป็นน่าจะเป็นส่วนซี่โครงของตัว Warbat แล้วเวลามันกางออกมาเวลาขู่คิงคองเนี่ย ก็จะมีลักษณะคล้ายกับอารมณ์เหมือนงูเห่างูจงอางนะครับ และตรงหน้าท้องของมันก็มีเกล็ดด้วย ซึ่งปกติพวกงูเนี่ยมันก็มีเกล็ดแหละ แต่หน้าท้องมันจะไม่ได้เยอะเหมือนเกล็ดลำตัวปกตินะครับ หัวของมันเนี่ยเรียกว่างูชัดๆเลยนะครับ ถึงแม้มันจะไม่มีลิ้นสองแฉกก็ตามโดยจะมีเขี้ยวขนาดใหญ่ยื่นออกมานะครับซึ่งนอกจากเขี้ยวยื่นออกมาเนี่ยมันก็จะมีฟันแหลมคมเรียงรายกันในปากนะครับดวงตาของมันเป็นสีเขียว โดยไปรูม่านตาเนี่ยที่แอบคล้ายแมวอยู่นะครับ แล้วก็ยังมีสันกระดูกเหนือตาคล้ายกับสันกระดูกของจระเข้ด้วย โดยเลือดของมันนั้นเป็นสีเขียวอ่อนนะครับตอนที่มันตายนะ เดี๋ยวเรื่องราวของมันนะครับอย่างที่บอกไปว่ามันโผล่มาช็อตเดียวเท่านั้นนะครับคือตอนที่พระเอกเนี่ย ไปยัง Hollow Earth โดยมีคองนั้นนำพาไปนะครับระหว่างที่กำลังชมวิวสำรวจโลกก็สวยงามของ Hollow Earth นะครับแน่นอนนี่คือโลกของไททันดังนั้นอันตรายมันมากกว่าเกาะกะโหลกแน่นอนนะครับก็เจอพอดีนะครับตัววอลแบทพุ่งเข้ามาโจมตีนะครับ เราจะว่ามันล่อนไปรอบทำลายยาฮีไปหนึ่งลำแล้วมันเกือบจะโจมตียาฮีของพระเอกแล้วโชคดีที่คองมาช่วยไว้คองก็ฆ่าไว้ตัวหนึ่งง่ายๆนะครับแต่ตัวหนึ่งเหมือนจะฉลาดไงมันไม่ยอมให้คองทำแบบนั้นแน่นอนมันก็พุ่งเข้ามารัดคอง แล้วก็ปีกเนี่ยเหมือนพยายามจะทำให้คองเนี่ยขาดการหายใจนะครับ เรียกได้ว่าคองนี่เพิ่งมาไม่ถึง10นาทีมันจะตายหานะครับ โชคดีที่พระเอกเนี่ยมีอาวุธก็เลยช่วยไปได้ก็ทำให้คองเนี่ยสามารถตอบโต้กลับแล้วก็ทุบตัวแบะอีกตัวจนตายนะครับแถมยังกินเป็นอาหารด้วย เรียกได้ว่ามา Hollow Earth ครั้งแรกก็ได้อาหารมื้อแรกไปเลยนะครับ โดยความสามารถของมันนะครับก็เป็นความสามารถที่โคตรจะพื้นฐานแต่ มันก็มีความสามารถหนึ่งที่ถูกเปิดเผยในเวอร์ชันญี่ปุ่นหมายถึงไม่ได้มีในหนังนะแต่ว่าเหมือนข้อมูลของญี่ปุ่นเนี่ยเปิดเผยมา แต่ในหนังเราไม่เห็น แต่พูดถึงความสามารถปกติก่อนความสามารถแรกคือทักษะร่างกายของมันอย่างที่บอกไปมันมีผิวหนังที่เป็นพังผืด ซึ่งมาดูเหมือนจะล่อนมากกว่าบินนะ แต่คิดว่าก็น่าจะบินได้แหละแต่อาจจะบินไม่เร็วนักเหมือนกับพวกลาดอนหรือคิงกิโดล่านะครับ โดยมันสามารถบินในอากาศด้วยความเร็วสูง72ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับก็มันก็เร็วแหละแต่มันก็ไม่เร็วเท่าไททันตื่นที่บอกไปนะครับ นอกจากพังผืดของมันด้วยความที่ลำตัวเป็นงูเนี่ยก็สามารถรัดไททันที่มีขนาดตัวใกล้เคียงกับมันได้นะครับอย่างที่บอกมันเกือบจะฆ่าคองได้แล้วนะครับและพอรัดที่ตัวเหยื่อเนี่ยก็พังผืดเนี่ยปิดหน้าเพื่อทำให้เหยื่อเนี่ยขาดหายใจเพิ่มปีนะครับคือจริงแค่รัดมันก็ตายแล้วมั้ง ถ้ารัดแน่นพอนะครับทำให้เหยื่อเนี่ยขาดการหายใจนะครับ โดยวอลแบทเนี่ยมีแรงกัดเฉลี่ย 5,900 ปอนด์ต่อตารางนิ้วไอตัวนี้โอ้โหมีข้อมูลแรงกัดละเอียดเชียว และสามารถพุ่งเข้าโจมตีด้วยความเร็ว 121 ไมล์ต่อชั่วโมงนะครับในกรณีที่พุ่งนะครับไม่ใช่บิน และเขี้ยวของมันเนี่ยมีความยาว 14 ฟุตนะครับ หรือประมาณ 4 เมตรเรียกว่าแค่เขี้ยวมันก็สูงกว่าคนแล้วนะครับ ความอึดของมัน เจ้าตัวนี้มันก็อึดในระดับไคจูไททันทั่วไปนะครับมันไม่ได้ถึกมากอาวุธของมนุษย์ถ้าตีแรงๆหน่อยก็ทำสามารถสร้างความเสียหายมันได้แต่ถ้าเกิดไปไททันตีกันเนี่ยเราจะว่าแค่เอาหินแหลมๆแทงหัวมันก็ตายนะครับและคองใช้แรงทุบมากๆหน่อย ตัววอลแบทก็ตายเช่นกันนะครับแถมตายง่ายมากด้วยนะครับ และความสามารถสุดท้ายอย่างที่บอกไปตัวนี้ เวอร์ชันญี่ปุ่นเขาเปิดเผยว่ามันมีพิษด้วยนะมันงูเลย ในเวอร์ชันญี่ปุ่นเขาบอกว่า Warbat เนี่ยมีพิษร้ายแรงมากที่สามารถฉีดพิษ 9,800 แกลลอนเข้าไปในเหยื่อได้ด้วยการกัดเพียงครั้งเดียวนะครับ แม้แต่ในของเล่น Playmate ของ Warbat เองเนี่ยก็มีข้อมูลว่าเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวนี้มีพิษนะครับแต่ในหนังเราไม่เห็น ซึ่งก็แปลกใจกันมันน่าจะกัดคองตั้งแต่แรกนะมันไม่จำเป็นต้องรัดด้วยซ้ำหรือว่ารัดแล้วกัดเลยก็ได้ รัดแล้วกัดคองก็น่าจะบาดเจ็บสาหัสพอตัวถ้าโดนพิษอย่างนี้ครับแต่แหละถ้าเกิดมันโดนกัดเข้ามันคงไม่มีแรงขึ้นไปสู้ก็อดซิลล่าต่อนะครับมันน่าจะใกล้ตายมองเท่งตรงนั้นเลยนะครับ ก็ได้ว่ามันอาจจะไม่ใช่ไคจูอึดแต่มันก็มีพิษส่งร้ายแรงถ้านับว่าพิษของมันเนี่ยมันมีในหนังนะครับมันก็เหมือนกับงูชีวิตจริงแหละ หมายถึงงูตัวเล็กนะ คือตัวอาจจะเล็กแต่ก็มีพิษร้ายแรงที่ทำให้คนตายได้อะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งข้อมูลมันก็มีแค่เนี้ย อย่างที่บอกแหละมันมีอยู่ช็อตเดียวนะครับและมันก็ไม่ได้โผล่ใน comic หรือ graphic novel อะไรนะครับ แต่ถ้าผู้ชมคิดยังไงตัว Warbat ก็มาคอมเมนต์กันได้นะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับก่อนจากไปเหมือนเดิมผมให้แต่งแฟนฟิกไว้ด้วยดีครับก็เป็นแฟนฟิก Godzilla จริงๆคือหลักๆคือโนบิตะและ main หลักคือโนบิตะ หลาย fic มากเป็นฮาเลมโนบิตะไป crossover กับเรื่องนี้ซึ่งจะมีก็อดซิลล่าไปแจมหลาย fic มากนะครับเรียกว่า 80% น่ะก็อดซิลล่าจะไปแจมหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโนบิตะ crossover กับ Bleach Fate Stay Night Fate Zero Attack on Titan หรือไป cross กับอะไรเกิดใหม่เป็นสลามนะครับแต่โนบิตะไม่ได้เกิดเป็นสลามก็เกิดเป็นก็อดซิลล่านะครับหรือ fic ที่เป็นก็อดซิลล่าต่างโลกเลยก็มีนะครับอีวานเกลี่บอกก็อดซิลล่านะครับ เรียกว่าโคตรเยอะแต่แต่งไม่จบสักเรื่องนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองไปอ่านได้นะครับลิงก์อยู่ช่อง description ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ